ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับช่วงเย็นๆนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปมาคำนวณนะครับ สองตัวล่างนะครับอ่า สองตัวล่างยังไงนะครับก็ เป็นนะครับสองตัวล่างหกชุดนะครับอ่า สองตัวล่างหกชุดนะครับ จะแบ่งเป็นหลักสิบหนึ่งสูตร หลักสิบก็คือสูตรที่หนึ่ง ตรงนี้นะครับหลักสิบนะครับ หลักหน่วย สูตรที่สอง ตรงนี้นะครับ นะครับ หลักสิบตัวเลขเดิน สามตำแหน่งสอง สามหลักหน่วยตัวเลขเดินสองตำแหน่งนะครับคำนวณได้ตัวเลขอะไรก็ เอามาจับคู่ก็จะได้หกชุดตรงนะครับ งวดแรก นะครับคำนวณได้ เจ็ด สอง สี่หลักสิบ หลักหน่วยคำนวณได้เก้า หกนะครับ ก็เอามาจับคู่กันก็จะเป็น นะครับ เจ็ด เก้านะครับ โอเค แก้ตัวเลขสักนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น เจ็ด เก้า หายไปไหน ตัวเลขก็จะเป็นเจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สอง เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ครับ แล้วก็ เจ็ดหก สองหก สี่หกอ่า โอเค เจ็ดเก้า นะครับ เจ็ดเก้า สองเก้า สี่เก้านะครับ เจ็ดเก้า สองเก้า สี่เก้า นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเลข หก นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดหก สองหก สี่หก นะครับ ก็จะได้หกชุดตรงนะครับ ผลรางวัลออก เจ็ดเก้า ต่อมานะครับ ก็ ผลออก เจ็ด แปด ต่อมานะครับ ผลออก เก้า ศูนย์ นะครับ สถิติ ก็เดิน หนึ่ง สอง สาม เดินสามงวด งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่นะครับ ก็ เป็นสูตรที่เพิ่งเริ่มต้นที่จะเดินนะครับ ทีนี้ สูตร และตัวเลขตำแหน่งที่ใช้ในการมาคำนวณนะครับ ก็ จะเริ่มจากทางด้านหลัก สิบ นะครับ สิบล่าง ก็จะเป็น เก้า บวกสอง บวกแปด บวกสี่ สามครั้ง และบวกสี่คงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง ครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เขียนตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้า ก็คือห้า ครับ ห้า บวกไปห้า เป็นศูนย์ บวกไปสอง เป็นสอง ได้ตัวเลขออกมาสามตัว ก็คือ ห้า ศูนย์ สอง นะครับ หลักสิบ ห้า ศูนย์ สอง นะครับ ต่อไปหลักหน่วย ล่างนะครับ ก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ศูนย์ ตรงนี้บวกกัน สามครั้ง สี่ บวกกัน สองครั้ง และบวกหนึ่งคงที่นะครับ สี่บวกสี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับ ได้เท่ากับเก้า เก้าบวกไปเจ็ด เป็นหกนะครับ ได้ตัวเลขออกมา เก้า หก นะครับ ทางด้าน หลักหน่วยล่าง เก้า หก นะครับ หลักสิบรู้แล้ว หลักหน่วยรู้แล้วนะครับ ก็ลำดับต่อไป ก็เอา มาจับคู่กันนะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นตามนี้ หลักสิบ คำนวณได้ ห้าศูนย์สอง นะครับ หลักหน่วย เก้าหก นะครับ เอามาจับคู่กันก็จะเป็น อันนี้เอาเลขเก้าก่อนนะครับ ห้า เก้า ศูนย์เก้า สองเก้า แถวนี้นะครับ ห้าเก้า ศูนย์เก้า สองเก้า อีกแถวหนึ่งก็คือ หก ห้า หก ห้าหก ศูนย์หก สองหก นะครับ อ่า ก็ ในงวดนี้ก็จะได้ตัวเลขออกมานะครับ หกชุด นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ ได้ ตัวเลขออกมา หก ชุดสำหรับ สอง ตัวล่างนะครับ ถ้าชอบ สอง สูตรนี้นะครับ ก็ลองตามดูนะครับ แต่ว่า สถิติมันเพิ่งเริ่มเดินแค่ สาม งวดนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ จะเอาสูตร ไม่ใช่สูตรสิ จากการคำนวณนะครับ หก ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวแคปหน้าจอเอาเป็นตรง แค่นี้แล้วกันนะ โอเคแคปนี้แค่นี้แล้วกันอ่า ทีนี้จะเอา สองตัวล่างหกชุดนี้นะครับ ก็คือชุดนี้เนี่ยหก หกชุดที่หกชุดนี้นะครับ พอดีว่างวดนี้มันบังเอิญนะครับไปตรงกับชุดสรุปสองตัวล่างนะครับ ก็จะไปดูที่ชุดสรุปสองตัวล่าง อืม อันไหนเอ่ยอันนี้น่าจะอันนี้ ใช่ไหม โอเคอันนี้อ่า อ่าอันนี้คือชุดสรุปสองตัวล่างนะครับทีนี้ ก็เอาตัวเลขหกชุดที่คำนวณเมื่อเมื่อสักครู่นะครับก็คือ ก็จะได้ตามนี้นะครับอ่าอันนี้นะ อ่าตามนี้นะครับอ่า สีมันเหมือนกันดูออกหรือเปล่าเอาเป็น อ่าเดี๋ยวผมระบายให้ก็ได้ ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาไว้ให้อ่าอันนี้คือ หกชุดที่คำนวณมาสักครู่นี้นะครับ ทีนี้ ชุดสรุปเอามาดูกับชุดสรุปสองตัวล่างบังเอิญว่างวดนี้มันตรงกันนะครับตัวแรก ห้าเก้า นะครับห้าเก้าก็ ชุดรองนะครับ หกเก้า ชุดรองนะครับ ศูนย์เก้า ชุดเน้น ศูนย์หก ชุดเน้น สองเก้าชุดเน้นและสองหกชุดเน้นนะครับอ่า ก็ จะตรงกันที่กับชุดสรุปล่างทั้งหมดหกชุดนะครับ อ่าก็โอเคนะครับ ก็สองตัวล่างก็ยังสรุปเป็นชุดนี้ชุดเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า สูตร ที่คำนวณนะครับหกชุดล่างนะครับสองตัวล่างนี่เพิ่ง นะครับจะค้นพบเจอนะครับก็เลยเอามานำเสนอนะครับเพื่อจะเป็น ตัวเลขที่ชอบ นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ข้อมูลที่นำมาเสนอก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ตามนะครับ โอเค ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ